กลสบายดีท่านผู้ชมมือน้ไวมากล้ายหนามมือทำอีทแทนแทนเป็นแม่ขาแเลยเดอ้อท่านผู้ชมเดียวมาเบิ่งน้ำกันวะ่ะมือนิหันสีแเหลี่้ายจักจอกเนาะท่านผู้ชมเฮ็ดแนวละหน่อยนี่เนาะกูดได้มาท่านีู้กางแปลอุดนู้นเดอ้อท่านผู้ชมเดอ้อเลยวตอนนี้กันนี้เนาะแม่ขาหน่อยนอนกินนมนี่กาโบ,บริเวณที่ว่าไว้อันนั้น ้านยน้ําเนาะท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งอาหารคักๆเนาะตึ๊ดนี่เนาะท่านผู้ชมอ่ะมันกจะมีตัวน,นี้อันภาษาไทยเอซาไทยเนาะาเย็นาเขียวซาลาวอันผืกแล้วก,ากาชานมเนาะอันนาบ่เฮ็ดลูกอันนาชื่อแน <laughs> ขอบใจเด้อไปบายอ่า่าคาหน่อยเนะาะไก่ไก่กาแฟชิปไก่ไก่กับซีเอชซีละกัเขาะะขไปไหนใน,น,นี่ก็จนะเป็น้องเหียนเนาะท่านผู้ชมมอจออ่าโอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็นอก ท่านผู้ชมเวลาผ่านไปนประมาณสองสัปโมงไวเดอรคลายเจตจอกเนาะท่านผู้ชมนี่กาซิมีแต่ตอนนี้แบบว่าบุได้ตกแต่งหนังของนะคะแล้วก็ตอนนี้เวลาสิบสองโมงยังเหมือนเนาะนี่เดี๋ยวถ้าฟังเบิ้งมือแลงว่าสิไดอร์คาลายไล่ปันไดเนาะแล้วก็มาถ้าฟังเบิ้งพ้นสรุปมือแลงเนะาะว่าไปต่อหรือสิบ,บ,สบหกสำนีมือทำอิดเนาะ นาหมจนซิวขึ้นท่านผู้ชมอันนั้นไว้บ่มั่นใจว่าไว้บอกแล้วหรือบอกว่าจอกขนาดใดเนาะนี่อ่า,าอออบ่มั่นใจว่าน่าจะเป็นจอกขนาดอ่า22ออนบ่เาเอิอันนี้เนาะพอดีอ่าใส่น้ําเตซีเต็มเนาะท่านผู้ชมเนี่ยและกไว้ขายจอก1 6,000เนาะท่านผู้ชมถามมาเทียบใส่เงินบาทมันสิถูกเท่าไหร่วะ เดีย๋ยวไว้สิคิดไรแล,ล้วก็บโซ่ให้แน่ห,หนาจอให้ทำส้มเบิ่งเนาะนี่จอก็ฟันกี่ทำส้มนี่เนาะก,กินเองโบได้คายกินเอง <c oughs> อ่ะกะบไล่ละเอียดกับประมาณนี้ละเนาะทำส้มได้คายโบราณผู้ดีซื้ออันหน้าซอ,อยากกินมะกุยคุณนจโนอยซื้อมะกุยให้อันหน้ากินกับผู้ีเบิดนะ <c oughs> พอกันมา,นาดังตากดนสบายดีนะลูกสบายดีโอเคนำมาขายนยามเด้อเอาเดียวอัปเดตมาเป็นสวงเป็นสวงวน้าท่านผะู้ชมเนาะตอนนี้เวลา4โมงครึงคนกับขี่ลดกายไปกายมากกายไปกายมากใครก็บึงไครกระเบิงแต่บุสือนะท่านผู้ชม <laughs> กายไปกายมา काहीँ पुट काहीँ पुट काहीँ पुट नधाजाउने น้องทุกคนอารันโตจากคลิปเมื่อวานนี่เพราะว่าเมื่อวานนี่ไว้กลับมาประมาณหกโมงนาะงทานผู้ส้มเลยเมื่อยหลายน้อเขาก็มาเกียมเมียนนั่นเมียนนี่เกียมเครื่องสุดท้ายต่ออีกก็เลยบริษัทลูปให้ทานผู้ส้มฟังว่าเมื่อวานนี่ขายได้เท่าไรเมื่อวานนี่ขายได้ประมาณอาสองเซนต์ไปเนาะงทานผู้สม้มถ้าเป็นเงินบาทก็สิประมาณสี่ห้าร้อยบาทนี่แหละเนาะงทานผู้สม้มกับสำนันเนาะ <c oughs> ก็พอได แต่ว่าเหมือนนี้บไดไปขายบอดเกา่ามือนนี้ไว้สิไปขายอยู่จุดหนึ่งอีกพาจุดนั้นเขาจะว่าคนหลายเนาะเดี๋ยวมาหลุ่น,น้ากันว่าไว้สิไปขายอยู่จุดใดแต่สําหรับคลิปนี้อ่าไว้ขอบใจหลายๆที่หับ z มจนจบเดยทำผู้ z ้มเดอ้อกาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไว้ในเด้อสําหรับผู้ติดขาวมา่ใหม่กาข,ขอบใจหลายๆเนาะบ๊ายบาย